สวัสดีครับนี่พบกับกายอยากขายกายจัดให้กันอีกแล้วนะครับ วันนี้กายอยู่กับเจ้า New XPANDER GT นะครับผม ตัวใหม่ล่าสุดของเราเพิ่งเปิดมานะครับ ปรับเปลี่ยนนิดหน่อย นะครับผม ปรับเปลี่ยนอะไรบ้าง 1 ราคานะครับ ราคาเพิ่มมาเป็น 912,000 บาทนะครับผม แล้วได้อะไรเพิ่มล่ะ เพราะราคาเก่านะครับ 895,000 นะ เพิ่มมาประมาณ 17,000นะครับผม เป็นราคา 912,000 บาท แต่เนี้ยมันเปลี่ยนอะไรมาบ้าง มันเพิ่มอะไร มาให้เราบ้าง 17,000 ที่เราเพิ่มไปในราคา มันคุ้มค่าไหม มาดูคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวกายจะบอกให้ว่า เจ้า XPANDER GT ตัวนี้เปลี่ยนอะไรบ้าง เริ่มกันที่ด้านหน้านะครับ เหมือนเดิมนะครับ ไฟหรี่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับผมกระจังหน้าสีดำเหมือนเดิมคิ้วตัว C โครเมียมเหมือนเดิมนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนเด่นๆ ด้านหน้าเลย คือเจ้าโคมไฟนะครับ ทั้งสองข้างนี้นะครับผมก็ยกไฟจาก XPANDER Cross มาใส่เลยนะครับ เป็นไฟ Multi Projector LED นะครับ โอ้โห แค่ชื่อก็ จ้าบแล้วแล้วก็สวยเลยนะครับ พอเปลี่ยนมาเป็นไฟ แบบ Multi Projector LED นะครับผมทั้ง 3 ดวง พอเปลี่ยนไฟปุ๊บ อย่างที่ 1 เปลี่ยนไฟปุ๊บ อย่างที่ 2 ก็ได้ระบบไฟเปิดปิดออโต้มาให้นะครับผมตอนนี้เราก็ไม่ต้องยุ่งยากแล้วครับ เปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวระบบมันจัดการให้ 2 อย่างแล้วนะครับ อย่างที่ 3 คือปัดน้ำฝนอัตโนมัติใส่เข้ามาแล้วครับผมเพื่อตอบโจทย์รถรุ่นใหม่นะต้องส่วนใหญ่ต้องออโต้ก็จัดปัดน้ำฝนมาให้นะครับ 4 กระจกมองหลัง เป็นระบบตัดแสงอัตโนมัติให้แล้วนะครับ อยู่ด้านในรถเดี๋ยวกาย insert ให้ดูนะครับผมก็มี change มาแค่นี้นะครับสำหรับปีตัว XPANDER GT 2023 นะครับ change มาทั้งหมด 4 อย่างตามที่กายบอกไป แค่เปลี่ยนไฟหน้าก็หล่อแล้วดูหรูดูแพงขึ้นนะครับผมแล้วก็ได้เรื่องของความส่องสว่างดียิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็ได้ไฟออโต้เปิดปิดอัตโนมัติเพิ่มขึ้นมานี่ดีมีประโยชน์มากเลยครับ แล้วก็ไอ้ปัดน้ำฝน อัตโนมัติกายก็ว่ามีประโยชน์นะครับ เราไม่ต้องไปยุ่งยากเนอะเดี๋ยวมันปัดของมันเอง เดี๋ยวมันเปิดไฟหน้าของมันเองกายฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับ XPANDER 2023 ตัว GT นะครับผมส่วนโปรโมชั่นนะครับออกรถ 19,000 เอาไปเลยนะครับ ตัวใหม่ 2023 ได้เพิ่มมา 4 ระบบ 4 อย่างนะครับ ออกรถ 19,000 บาท เอาไปเลยชุดแต่งรอบคันประกันภัยชั้น 1 นาน 1 ปีนะครับผม วันนี้กายฝากไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะ XPANDER GT ตัวใหม่ 2023 ออกรถแค่ 19,000 บาท ถ้วนจบจบ คิดถึงมิตซูคิดถึงกายอยากขายกายจัดให้ครับ สวัสดีครับ